นี่อันนี้กำเท่าไหร่เนี่ยจ้ะ
ขิงน้ำเอาขิงให้แน่
ถุงละห้าสิบบาท
อันนี้กำละสิบค่ะ
สิบบาท
จ้า
อันนี้กำห้าบาท
ค่ะสิบ
กิโลขีดจ้าแถมอยู่ค่ะ
สิบยี่
แถมทุกถุง
ยี่สิบสามสิบสี่สิบแล้วค่ะ
ปลา
จ้ะ
ขิงสิบบาทค่ะ
อันทางล้วงค่ะ
คิงแม่เอาคิง
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ
ปลาขาวอีไทยกับมีปลานี่ปลากำลังไข่จ้ะ
สิบบาทยี่สิบบาทเอานี่ละจ้ะ
กูเอาไปปลูกน้ำ
มันปลูกได้เลยค่ะแม่
มาสดๆ
ปลูกกิน
เอา
เลยจ้า
ง่าย
ยกสะดุ้งแล้วก็มา
เอาแตงนะแม่
ๆจ้ะเอาแตงยาวแตงสั้น
ให้ถุงกิโลขีดคุณละจ้า
เอ่อแตงสั้นจ้ะ
แถมทุกถุง
เอายี่สิบหรือเอาสิบคะ
เอ่อยี่สิบก็ได้แม่
จ้า
ผักบุ้งเอาปะ
ไม่เอาค่ะ
ทอดกระแซ่บ
ไปหนึ่งไหม
บั่นทีที
ว่าเอาแต่ เออนี่เอาไปใส่ไอ้แกงจืดกะหล่ำอ่าผักกาดขาว
เฮ็ดใส่ฟรี
ยี่สิบสี่
โอเคทั้งหมด
ซไว้ได้ค่ะ
สิบ
จักบาท
สี่สิบอันนี้หกสิบแล้วค่ะ
อืมอ่ะแม่นับเอา
หกสิบค่ะหกสิบเจ็ดสิบ
ปลางาม
อืมเอาเบิดนั่นละ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยถั่วถั่วแถมให้เอามาเลยค่ะถั่ว
อ๋อแถมพร้อม
จ้าแถมให้มันอยู่กำเดียวซื้อร้อยแถมสิบ
ชื่ออะไรแถมสิบแม่ค้าใจดีดี
ค่ะเจดีขายดีมันเทน้ำเทท่า
จ้าเทน้ำเทท่า
มันเทียบกันยังไง
แม่อีสอนถุงละยี่สิบอันนี้เพิ่นไต่มาแต่นะเอาสองถุงสามถุง
สองถุงสามถุง
สองถุงพอแล้วล่ะสามถุงอ่ะ
บ่เอาสามโอ้ยยืนไปกินแกงใส่ขี้เหล็กป่ะนี่
ของมัก บ่อยากกินหลายอย่างเลยอ๋ออันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วตัวเนี่ยหนังงัว
เฮ็ดแล้ว เอาไปใส่ตู้เย็นไว้แต่แกงใส่ขี้เหล็กมื้อหลัง
เออได้ได้ได้เอาสองถุง
เอาขี้เหล็กมาแตะด้านบ้านเฮามาแกง
เอาสองถุงอู้แมงลักงามงามสด
อันนี้สองถุงใช่ไหม
ผักบัว ผักบัวกำเท่าไหร่จ้ะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทแม่ซื้อซื้อผักกันจองมา
เขาก็จองสิบบาทค่ะ
จอบอยู่บ้านเฮามันอยาก
แซ่บๆเลยอันนี้เขาอันนี้อย่างก็ลืม
ทาโกยากิ
ทาโกยากิกล่องละยี่สิบบาทขึ้นช่าย
ของผมก็เต็มสวนเนี่ยยังว่าหล่นทิ้ง
แม่อันนี้ผักอีหยังเขาเอิ้นนะ
ผักอ้อมจะกบ
แต่
พริกเบาเนาะ
เอาดิที่ขายเลย
ถุงละสิบครับ อันนี้ถุงละห้าสิบถุงละยี่เป็นโลก็มี
แม่ซื้อขนมครกไป
ที่แล้ว
ขึ้นเร็วค่ะ
กิโลละสักบาท
โลละหนึ่งร้อยบาท
พี่กะ
ครับ
เอาจะครึ่งโลแบบว่าเอาที่นั่นผมมีดอกขายกันกลับเลยเหรอ
ตลาดสด มันบ่มีชมเพิ่นบ่มีชมพู่ขายจ้ะ
โอ้ออกนี่ บ่ที่จะอยู่นะ
ใช่เดียอยากกินชมพู่
ถูกออกไปเก็บที่น้ำ
ชมพู่มีปะ
อ้อมจะกบซื้อมาก็ไปซื้ออ้อมจะกบแค่
ช้อปปิ้งตลาดสดโนนหันของสดๆราคาแบบผักกำละห้าบาทเอง
กูใช่นะกูใช่นะ
มีว่าตีนไก่แม่ได้แม่ตีนไก่อ่ะเอ้าย่างไปยัง
ไก่โลหนึ่งเอ้าช่วยนังเขา
เอาตีนไก่
ย่างไก่ขายตีโอ้ลำตันแต่ว่าขายดีป่ะ
อยู่บ้านสิ
เอาตีนโลนึง แล้วก็ปีกโลนึง
โลละร้อยลืม
โลละจากบาทจ้ะตีน
โลแปดสิบ
แปดสิบบาท
สามร้อยบวกสามโลสาม อ่ะโลสามร้อยได้ปะ เนี่ย โลสามร้อยได้ปะ ตีนโลละแปดสิบ
ดอกไม้กำเท่าไหร่จ้ะ
ไม่กำละสิบบาท
กำละสิบบาท แม่ได้อย่างดอกบัว เอาดอกกุหลาบนั่นบ่ไปไหว้ยาย
อันนี้ยายเรามานี่ล่ะ
สามสิบห้าบาท ต่ำโลร้อยกินดีกว่าแพง ซื้อลำไยนั่นบ่ อือฮึ ได้หลายหลาย เปิดเท่าไหร่วะแม่ ประมาณเก้าร้อยได้ปะ เก้าร้อย
เราก็ต้องไปกิน ต้ม
สิต้มจืด อืมแซ่บอยากกินแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
มันเค็มปิดอยู่
อืมบ่บ่เค็มหรอก